إله إلا الله اللهم رب. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو ويميت وهو على كل شيء قدير وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعرف الناس بربه وأصدقه تمس تمسك بتعاليمه اللهم صل وسلم وعلى سي على محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم سنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها الناس أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله العظيم. الحمد لله พี่น้องที่มีเกียรติพี่น้องอะห์ลีจุมอะห์ที่เคารพรัก ทั้งหลาย ก่อนอื่นนะครับ ชูกูรในเนียมัตที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้เราคนหนึ่ง นะครับ ได้มาทำอามัลอิบาดัต และก็ให้เราคนหนึ่งนะครับได้มาอยู่ สถานที่มีเกียรติ พี่น้องครับ ท่านอิหม่ามุลกอซาลีเราะฮิมะฮุมุลลอฮ์ ได้กล่าวไว้ในหนังสืออิฮยาอุลูมิดดีน ซึ่งสรุปได้ว่า ท่านมีคำถามและก็ตอบด้วยตัวของท่านเองว่า มีใจความสรุปว่า ทำไม ที่อัลลอฮ์นั้น ยังไม่ ยังไม่ให้เราตาย เพราะอัลลอฮ์นั้นรักเราเลย และใดที่อัลลอฮ์รักเราเลย เพราะ เพราะว่าเรานั้น ยังมีบาปมากเลย อัลลอฮ์ยังให้ชีวิตเราเลย พี่น้องครับคุตบะห์สั้นๆวันนี้อยากที่ฝากเป็นข้อคิด เตือนตัวของผมและก็ตัวเตือนตัวของพี่น้อง พี่น้องครับ คุตบะห์สั้นๆอยากจะฝากเรื่องของวันนี้ นะครับปีฮิจเราะห์ใหม่ ศักราชใหม่ๆนะครับซึ่ง อยากจะฝากเรื่องนึงให้กับพี่น้องนั่นก็คือเรื่องของความรู้ นะครับความรู้นี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ท่านอิหม่ามุลกอซาลีได้บอกว่าอัลอิลมุ บิลาอามัลมัจญูนคนที่รู้แต่เขาไม่ได้ปฏิบัตินี่เสมือนกับคนที่บ้า อัลอามัลบิลาอิลมลายักบะลุนแต่คนปฏิบัติ อิบาอามัลอิบาดัตอันอันหนึ่งอันใดก็ตามแต่เขาไม่มีความรู้ ลายักบะลุนอัลลอฮ์ไม่รับ อัลลอฮ์จะไม่ตอบรับคนคนหนึ่งถ้าหากว่าเขาปฏิบัติโดยปราศจากสิ่งที่รู้ นะครับดังนั้นวันนี้นี้เนาะ มีอย่างคนหนึ่งนะครับมี อุลามะท่านหนึ่งมาจากอินเดีย แกได้ สอนและก็แกได้ ตรกีบและก็ตรบียะห์ แกได้นาซีฮัตว่า ท่านนบีได้บอกว่าอุตลุบุลอิลม์ ท่านทั้งหลายจงในเรียนร่ำเรียนจากในเปลถึงหลุมฝังศพ ท่านนบีได้เรียกบอกว่าให้เราได้ร่ำเรียนนี้จากในเปลถึงหลุมฝังศพนี้หมายถึงว่า ให้เราศึกษาอยู่สม่ำเสมอเพราะอุลามะได้บอกว่าสองประการนะครับที่ทำให้หัวใจของเรานั้น มันอ่อนนั่นก็คือหนึ่งให้เรารับฟังนาซีฮัตจากคนอื่น และประการที่สองคือ ให้เรามีการร่ำเรียน เพราะอะไรครับ ในหนังสือมาตันซุบัต ได้บอกว่า ถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ ให้เราถาม ว่ามันลัมยะยิดมุอัลลิมันฟัลยัรฮะลีถ้าหากว่าไม่มีคนสอน เราต้องอพยพเพื่อไปเรียนเพราะอะไรครับถ้าหากว่าเราไม่มีความรู้ อัลลอฮ์ไม่รับในสิ่งที่เราปฏิบัติ ว่ากุลลุมันบิฆอยริอิลลัมยะอ์มะลูอามาลุฮุมารดูดะตุนลาตุกบะลูถ้าหากว่าเราปฏิบัติโดยปราศจากความรู้อัลลอฮ์ไม่รับ ฟะตออะตุนมิมมันฮารามยะกุลูใครก็ตามที่ปฏิบัติกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาตออะห์ต่ออัลลอฮ์มิมมันฮารามยะกุลูแต่เขานั้นได้กินกับสิ่งที่เป็นฮารามอยู่ มิสลุลบินาอิฟาวกีเมายียุจอาลุเสมือนว่าเขาสร้างบ้านอยู่บนคลื่น ไม่มีอะไรเลย นะครับดังนั้นความรู้นี้แหละเป็นสิ่งที่ว่านำพาเราไป ไปสู่ดุนยาและก็อาคิเราะห์ทีนี้ มีอุลามะท่านหนึ่งบอกว่าท่านนบีนี่ บอกว่าให้เราเรียนในเพศถึงฝังศพนี่ท่านนบีไม่ได้เจาะจงว่า ความรู้จะเป็นดุนยาหรือเป็นอาคิเราะห์ความรู้มันไม่แบ่งแต่หากว่าเราเรียนดุนยาแต่เราให้ผลประโยชน์ถึงอาคิเราะห์นี่แหละเป็นอิลมุลยันตะฟิอุบิที่ให้ผลประโยชน์ แต่ทางกลับกันถ้าหากว่าเราเรียนศาสนา แต่เรานำความรู้นั้นนั้น ใช้ในทางที่ไม่ถูกต้องมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรเหมือนกัน เพราะเครื่องไม้หนึ่งที่อัลลอฮ์ได้บอกกับคนคนหนึ่งหนึ่งในเครื่องไม้หลายๆอย่าง ที่ว่าเป็นเครื่องไม้บอกว่าเรานั้นอัลลอฮ์ไม่รักกับเรา อิชติกาลุมาลายะอัลลอฮ์จะเอาเราจะโยอัลลอฮ์จะยิบยกเราถ้าอัลลอฮ์ไม่รักเรานี่ อัลลอฮ์จะยิบยกเรานั้นให้โยในเรื่องไร้สาระ พี่น้องครับณวันนี้ณปัจจุบันนี้ นะอย่าให้เราหยุดในการหาความรู้ เพราะอะไรล่ะ ท่านนบีบอกว่า มุอัลลิมัน อัลลัม สอนมุอัลลิมันเรียน เอามุสตามิอันหรือว่าฟังถ้าเรามุสตามิอันไม่ได้เอามุฮิบบันให้เรารักกับการสอนการเรียน สนับสนุน นะครับ ผม ครั้งหนึ่งผมได้เคย ประสบการณ์ ไปเรียนที่อียิปต์ คนที่หนูพี่น้องที่มีเกียรติ ครั้งหนึ่งผมไปซีฟาเราะห์ไปซีฟาเราะห์นี่ก็คือไปต่อไปสถานทูต ผมนั่งแท็กซี่นะครับ คนขับรถนี้อายุยี่สิบเอ็ดปี ใส่กางเกงยีนใส่เสื้อเชิ้ตธรรมดา แกถามผมว่าผมนี่เป็นนักศึกษาผมว่าครับ นักศึกษานี่ต้องจำกุรอานหมด ผมว่าอินชาอัลลอฮ์ถึงผมถามว่าแล้วคุณจำกุรอานไหม แกว่าแกจำ ถึงแกท้าแกบอกผมว่าให้ผมอ่านตรงนี้ก็ได้ แล้วแกจะต่อให้เลย ที่บอกว่าวิชาความรู้ของเขาเขาอยู่กับอัลกุรอานมีครั้งหนึ่งอัมมุซัยยิดค่ายไก่ ค่ายไก่ที่อียิปต์ แกนี่นะครับแกค่ายไก่นี่ ผมถามแกว่ากุรอานอ่านจบเดือนนึงเท่าไรแกว่า กอลีนกอลีนเลวน้อยน้อยที่สุดนั้นสามหน กุรอานของแกนี่คือพองเลย ความที่แกเปิด ถึงบ้านเรานะพองเหมือนกันแหละมันทุกน้ำ ตั้งนาน นะครับนี่ที่บอกว่าความสำคัญของเรานี่ ชีวิตของเรานั้นไม่ว่าเราจะคุณภาพของคนไม่ได้วัดอยู่ที่ตัวบุคคล แต่ว่าชีวิตของคนคุณภาพของคนคนหนึ่งไม่ว่าเขาจะทำเรื่องดูเนี่ยเขาจะทำเรื่องอะไรก็ตามแต่ว่าถ้าหากว่าเขาได้ใช้ประโยชน์ในเรื่องศาสนานี่คือผู้ที่สำเร็จ นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องคนคนหนึ่งถ้าหากว่าเขาเป็นนายอำเภอแต่เขามีความรู้เขาใช้ชีวิตด้วยกับศาสนานี่คือคุณที่นภาพ เพราะอะไรล่ะที่อียิปต์นะครับมีคนหนึ่งเชคอัลมุกริแกเป็นผู้อ่านกุรอานมีสามารถจะอ่านได้เจ็ดกิรออะห์และก็สามารถจะอ่านเจ็ดกิรออะห์ได้สามารถจะเป็นนักกอรีได้แต่ชีวิตของแกคือตอบีบุลอัสนานเป็นหมอฟัน ดังนั้นพี่น้องครับเราต้องถามตัวเองว่า มีคำพูดภาษาอาหรับว่า อันอินซานคอรญัต บิลาชัยมนุษย์มันออกมานั้นไม่มีอะไรเลย แต่ว่ามันโยบนโลกนี้มันที่เอาตั้งไป วายุรีกุลละชัยมันต้องการหมดทุกอย่าง วะตัซับบิลาชัยและก็ไปลบไปฮะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีอะไรเลยเหมือนกัน วายุฮาซิบุกุลละชัยแต่สิ่งที่เขาถูกสอบสวนทุกอย่างที่เขาอยู่บนโลกนี้ ดังนั้นพี่น้องครับเราคนคนหนึ่ง เราถามตัวเองว่าเรามาจากไหนเลยเราที่ไปในเป้าหมายของเราเรามาโยอัดดุนยาคุลิกัตละกุมอัลลอฮ์สร้างโลกนี้เพื่อให้เรามาโยเรา แต่อัลลอฮ์สร้างอาคิเราะห์เพื่อให้เราไปโย เรามาโยโลกนี้เป้าหมายคืออะไรเราทำเรื่องดุนยาเราทำวันนี้แต่ทำผือก็ได้ให้เราคนหนึ่งโยในกรอบของอัลอิสลามนี่คือเป้าหมายของเรา ดังนั้นพี่น้องครับคุตบะห์สั้นๆอยากที่เป็นข้อคิดเนาะเตือนซึ่งกันและกันเพราะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะท่านนบีได้บอกว่าอัดดีนุนนาซิฮะห์นะครับศาสนานี่คือการตักเตือน คำว่าอัดดีนคือศาสนาถ้าเราเรียนวิชานะฮูนี่อัดดีนนี่คืออิสมมะริฟะห์อันนาซิฮะห์อิสมมะริฟะห์เมื่อมะริฟะห์กับมะริฟะห์อัลจุมละตุมินัตตอรฟัยยูรีดุลฮัศร คำตักเตือนคนคนหนึ่งถ้าเป็นมุสลิมต้องมีการรับฟังการตักเตือนถ้าเราไม่เราคนคนหนึ่งถ้าเราไม่ฟังคำเตือนจากคนอื่น เราไม่ใช่เป็นคนหนึ่งในยุคในอิสลามที่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะคำว่าเตือนนั้นไม่ใช่ว่าเราไม่รู้เรารู้แล้ว แต่ว่าถ้าหากว่าเราไม่คำฟังตักเตือนจากคนอื่น เราจะเป็นคนที่ถูกอยู่เสมอ นะครับเพราะอะไรล่ะความรู้อุลามะได้บอกว่าความรู้แบ่งออกเป็นสามประการคนคนหนึ่งเมื่อเขาได้เรียนแล้วนี่ อันดับแรกเลยเขาจะตะกับบร ตะกับบร กูนี่รู้มากว่าเพื่อนกูนี่ร้อยแล้วกูนี่แต่พอเราเรียนไปครั้งหนึ่งเลยระดับขั้นที่สอง เราจะมีความตะวะตอเราจะถ่อมตนเลยว่า เราจะสุขกับความรู้ แต่เมื่อเราเรียนไปขั้นหนึ่งเลยอัลอิลมุบิลาชัยเราจะรู้ว่าเรานี่จะไม่มีความรู้นี่คือขั้นที่สูงสุดขั้นที่สองตะวัดดอนี่เปรียบเสมือนข้าวที่มันเต็มอยู่ในรวงข้าวเมื่อข้าวที่มันเต็มอยู่ในรวงข้าวแล้ว มันก็พร้อมอีงออยู่เสมอ แต่เมื่อหนึ่งเมื่อได้เราไปถึงสูงสุดอัลอิลมุบิลาชัยเราจะไม่รู้เราจะเรียนรู้ เปรียบเสมือนว่าเรานี่คนรู้เรียนนี่มันอยู่ในคลองมันอยู่ในทะเลพอมันไปเข้าไปกลางเลนั้นมันยิงลึกเข้าไปเลยมันหายใจไม่ออกมันค้นคว้าหาวิชาความรู้มันมีความสุขกับความรู้ แต่คนที่ไม่เคยลงเล่มันว่ากูไม่ต้องเรียนก็ไม่ถือกูอยู่ริมคลองกูอยู่ริมห้วยมันไม่รู้ความ มันไม่รู้แหละกูรู้มาก็เบื่อผ้าไม่รอดแต่สิ่งที่สำคัญพี่น้องครับเมื่อเรามีความรู้นี้ทำให้เราคนนึง อยากทำอามัลอิบาดะห์ กับการงานของเราไม่ว่าเราจะเป็นคนแบบไหนเราจะอยู่ในสถานะไหนแต่ว่าสุดท้ายแล้วนะครับเราก็เป็นคนหนึ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นแหละท่านอิหม่ามุลกอซาลีบอกว่าอ่ะท่านไซนาอาลีได้บอกว่า ลาตะคอฟ นะครับท่านทั้งหลายเนี่ยอย่าได้กลัวกับความรู้อย่าได้กลัวกับสิ่งที่ อามานของท่านที่มันน้อย แต่ท่านจงกลัวในสิ่งที่ว่าท่านทำและอัลลอฮ์ไม่รัก การร่ำเรียนมันยากแต่การได้ปฏิบัติในสิ่งที่เราเรียนมันยากยิ่งเสียกว่า แต่การที่ยากกว่านั้นคือเราเป็นประจำกับสิ่งที่เราเรียนและสิ่งสุดท้ายที่สุดคือ สิ่งที่อัลลอฮ์พอใจในสิ่งที่เราทำดังนั้นพี่น้องครับเราณวันนี้สุดท้ายในคุตบะห์สั้นๆในวันนี้ฝากให้กับเป็นข้อคิด ว่า เรา เป้าหมายของเราเรามาอยู่ และคนคนหนึ่ง เราที่รับไปหาอัลลอฮ์ ไม่ว่าวันนี้การงานที่อัลลอฮ์ได้คิดให้กับเราไม่ว่าเราจะเป็นผู้หนึ่งเราจะเป็น คนขับรถ เราจะเป็น พนักงานเราจะเป็นคนคนหนึ่งในสถานไหนก็ตามแต่เราอย่าลืมว่าเราเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ ที่ที่ดีที่สุดอัลลอฮ์บอกท่านนบีบอกว่า อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานี่ลาตันซุดอิลาอัศวาติกุมอัลลอฮ์ไม่เลรูปร่างของท่านไม่เลว่าท่านรวยไม่เลว่าท่านจนไม่เลว่าท่านเป็นคนที่ดีไม่เลว่าท่านเป็นคนรวยคนรวยคนจนคนงามคนหล่อ วะลากินตันซุดอิลากุลูบิกุมแต่อัลลอฮ์เลหัวใจของท่าน ดังนั้นวันนี้เนียดให้ดีครับนะครับให้เราคนนึงปรับปรุงตัวเองทำเพื่อก็ได้อย่าเลคนอื่นให้เลตัวเรา นะครับและก็สุดท้าย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกในอัลกุรอานว่ายาอัยยูฮัลลซีนะอามานุตตะกุลลอฮ์อิตตะกุลลอฮ์ท่านทั้งหลายจงยึด ฮับลิลลาห์ยึดเฉียกของพระองค์คำว่าเฉียกตรงนี้นั้นอุลามะได้อธิบายว่า หนึ่ง อัดดีนศาสนาของพระองค์สอง ฮับลุลมะตีนกุรอานุลกะรีมกุรอานของอัลลอฮ์สามอัลญะมาอะห์เราทำไรเราต้องเป็นญะมาอะห์ เพราะอะไรครับเฉียกของอัลลอฮ์นี่ไม่ว่ามันยาวสักขนาดไหนแต่ถ้ามันมีลายปุ่มก็ไม่เป็นแต่มันเฉียกเดียวกันเราก็เป็นญะมาอะห์ได้ ดังนั้นอะไรที่ผิดพลาดไปเราก็เล็กๆน้อยๆเราต้องให้ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกันนี่แหละเป็นสังคมที่น่าอยู่และมีความสุขทั้งดุนยาและก็อาคิเราะห์อะกูลุกอลีฮาซาลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม